สวัสดีครับวันนี้ผมก็ใช้อีกแล้ววันนี้ครับมีเมนูมานำเสนอ เนื้อวัวนะครับวันนี้ครับได้เนื้อวัวเมนูที่ทำคือก้อยเนื้อ ไปเลยครับทุกคนไป ลุย มาครับโอ้ย มา ก้อยเราก็เสร็จแล้วโอ้ยไม่รอช้านะผมลุยเลยโอ้ ถั่วพูโอ้ย เนี่ย ใบชะพู เฮ้ยเวลาผมกินผมชอบกิน หอย อร่อยอร่อย นี่ห่อแล้วก็ปึ๊บ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ เสียดาย ไอ เลือด เลือดเขาให้น้อยไปหน่อยให้มาถุงเดียว ผมกำลังดี กินเลยกับกระเทียม แซ่บๆ โอ้โห กระเทียมนะ กับลูกโดดไปเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมพา ทำเป็นกล้วยก่อน กระเทียมใส่ นี่อันนี้ตับวาง โอ้ย นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปทุกคน นี่ พริก เดี๋ยว อย่างนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห เอา กินเลยนะครับไปเลย สุดยอดเลย คำ ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ทำต่างจังหวัดก็เป็นกลิ่นหนาวเลยนะ เพราะไง อร่อย ผักเช็ด กรอบเลย เหมือนเดิม แบบนี้สุดยอด หนึ่งใบอันนี้ผมก็เก็บข้างบ้านผมนะ โอ้โห ข้างบ้านผมอ่ะโอ้โห ใบชะพูเนี่ยเยอะมาก แล้วฝนเพิ่งหยุดตกได้3 วัน อย่าลืมตับ โอ้โห ลำใหญ่ๆลำใหญ่ๆ พริกเผ็ด ครึ่งนึงก็พอ เหมือนเดิมนะครับไป ลุยโอ้โห ดูแดง อร่อย สุดเลย ผมก็หาผักล่างข้างนี้นะ ก็เผ็ดกรอบมากเลย โอ้โหเป็นไง โอ้ย ว่าถ้าคุณมีแนวฆ่าเชื้อนะ <laughs> ผมว่าเนี่ย สุดอะ ครบครัน ดูครับโอ้โหมันโฟกัสไหม ตับนุ่มๆ เผ็ด ไม่ได้เผ็ดก้อยนะเผ็ดไอพี่ที่กินแก้มไปนะ มากินแบบนี้มั่ง โอ้ ยิ่งเผ็ดก็ยิ่งชอบ อร่อย มีเหนียวแล้ว ใช้แม่งทั้งมือทั้งช้อนนี่แหละ <laughs> ใครดูคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจกันนะครับ ถ้าจะได้ สร้างผลงานหรือสร้าง อะไรให้หลายคนได้ชมนะครับแล้วก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ ยังไงก็ แซบขอ เพียงเท่านี้นะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
<laughs>